พังงาจัดประชุมพัฒนาผู้บริหารการศึกษาและผู้บริหารสถานศึกษารับฟังนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมมอบโล่เกียรติบัตรและทุนการศึกษาช่วยเหลือเด็กนักเรียนยากจนที่ห้องประชุมปัญญีโรงแรมภูงาอำเภอเมืองพังงานายประยูร รัตนเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดการประชุมพัฒนาผู้บริหารการศึกษาและผู้บริหารสถานศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ซึ่งก่อนเริ่มการประชุมได้มีการมอบทุนการศึกษาจากมูลนิธิช่วยเหลือนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนในจังหวัดพังงาจำนวน สองร้อยสามสิบเจ็ด ทุนมอบเกียรติบัตรการคัดเลือกนักเรียนและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานและรางวัลชมเชยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มอบโล่สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มอบโล่โครงการเสริมสร้างค่านิยม สิบสอง ประการในสถานศึกษาด้วยกิจกรรมสภานักเรียนและมอบโล่ผลการคัดเลือกสถานศึกษาดีเด่นด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาขนาดกลางและขนาดเล็กประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้พบปะและมอบนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้กับผู้บริหารสถานศึกษาร่วมขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติเน้นการติดตามแผนการดำเนินงานและผลการดำเนินงานสามเรื่องคือการยกระดับมาตรฐานภาษาอังกฤษเพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียนการปรับลดเวลาเรียนการเปลี่ยนค่านิยมในการเรียนอาชีวศึกษาและมีนโยบายการดำเนินการตามโรดแมพอีก ยี่สิบหก นโยบายเพื่อเป็นกรอบแนวทางการขับเคลื่อนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อไป
ได้จำกันได้ผมอาจจะการทำงานนะครับแม้ว่าจะ ไปให้แก่ นักเรียน แล้วก็ได้มีโอกาสมาพบปะกับว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือน ตุลาคม